สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 19 กรกฎาคมนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ท้องถนนเราจะเดินทางไปที่อำเภอเดชไปสำนักงานเขต พื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 นะครับ วันนี้โรงเรียนบ้านท่าหลวงนาคำ ได้ เป็นตัวแทนเข้าร่วมกิจกรรม ในวันภาษาไทยประจำปี 2567 จำนวน 2 รายการอ้าวเรามาดู กันซิว่าวันนี้มีใครร่วมเดินทางบ้าง เอาหันกล้องไปหาน้องให้น้องแนะนำตัวเอง ชื่ออะไรลูกแนะนำตัวหน่อย
หนูชื่อเด็กหญิงหทัยขวัญอำค่ะ
ปไหนครับ
ป.3
แข่งอะไรวันนี้
แข่งแต่งเรื่องจากภาพ
แต่งเรื่องจากภาพอีกคนหนึ่งด้านหน้าด้านหน้าเอาน้องใหม่ หันมาหาพี่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพนิดาแสวงวงศ์
อยู่ชั้นไหน
ม.2 ค่ะ
จะไปแข่งอะไรวันนี้
แข่ง
กล่าว
กล่าวสุนทรพจน์
แล้วก็น้องใหม่มือกล้องมือกล้องหันหน้าหาตัวเองหันกล้องหาตัวเอง น้องใหม่ก็จะเป็นผู้ให้กำลังใจพี่ๆนะครับ วันนี้เราจะไปที่เขต 5 เพื่อที่จะร่วมแข่งขันในสัปดาห์วันภาษาไทย ตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณ ห้วยอาลองนะครับ มองไปด้านซ้ายน้ำกำลังขึ้น ด้านขวาน้ำก็ท่วม แล้วก็ด้านหน้ากำลังทำถนนใหม่ วันนี้เราจะไปร่วมแข่งขัน ผลการแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญแม่นวะ แม่นอยู่วะ เราไปด้วยความตั้งใจเอาทำให้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันที่เขต 5 แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ ผู้กล่าวสุนทรอันดับที่ 4 ครับพนิดาแสวงวงโรงเรียนท่าหลวงนาคำครับ กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาท่าโพธิ์ศรีนนสานะครับ จะขึ้นกล่าวแล้วตอนนี้ครับ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ
สรุปถ้าพร้อมแล้วบอกนะคะ พร้อมยัง โอเค เริ่มได้ค่ะ
เรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน เด็กหญิงพนิดาแสวงวงศ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านท่าหลวงนาคำ กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาท่าโพสีโนนสะอาด ผู้เข้าประกวดกล่าวสุนทรพจน์ ปี 2567 ภายใต้หัวข้อ รู้รักภาษาไทย ภาษาไทยงดงามด้วยน้ำเสียง ถ้อยเรียบเรียงหวานหูไม่รู้หาย สื่อความคิด สื่อความรู้ สื่อแทนกาย สื่อความหมายด้วยภาษาน่าชื่นชม ภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ เป็นสมบัติทางวัฒนธรรม ก่อให้เกิดความเป็นเอกภาพ และสร้างเสริมบุคลิกภาพของคนในชาติ ให้มีความเป็นไทย เป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสาร ความเข้าใจ ทำให้สามารถประกอบกิจธุรการและดำรงชีวิตร่วมกันได้ ภาษาไทยเป็นเครื่องมือใช้ในการสื่อสาร เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันทั้งความต้องการและความรู้สึก คำในภาษาย่อมประกอบด้วย เสียง พยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และความหมาย นอกจากนั้นคำในภาษาไทยยังมีเสียงหนัก เบา มีระดับของภาษา ซึ่งใช้ให้เหมาะสมแก่กาลเทศะและบุคคล ภาษาย่อมมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา ตามสภาพวัฒนธรรมของกลุ่มคน การใช้ภาษาเป็นทักษะที่ผู้ใช้ต้องฝึกฝนให้เกิดความชำนาญ ไม่ว่าจะเป็นการอ่าน การเขียน การพูด การฟัง และการดูสื่อต่างๆ ภาษาไทยมีส่วนที่เป็นเนื้อหาสาระ ได้แก่ กฎเกณฑ์ทางภาษา ซึ่งผู้ใช้ภาษาต้องรู้จัก และการใช้ภาษาให้ถูกต้อง ท่านผู้มีเกียรติคะ การเขียนภาษาไทยจึงต้องเรียนรู้เพื่อให้เกิดทักษะอย่างถูกต้องเหมาะสมในการสื่อสาร เป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้และประสบการณ์ การเรียนรู้ภาษาไทยย่อมเกี่ยวพันกับความคิดของมนุษย์ เพราะภาษาไทยเป็นสื่อของความคิด การเรียนรู้ภาษาไทย เหตุผลใช้ในการสร้างสรรค์และใช้ภาษาอย่างสละสลวยงดงาม ทุกคนต้องรักภาษาไทย เพราะเป็นคนไทย ต้องพูดคุยด้วยภาษาไทย ทุกคนต้องภูมิใจในภาษาไทย โดยเฉพาะคุณค่าของวรรณคดี อันเป็นส่วนเสริมสร้างความงดงามในชีวิต ในฐานะเราเป็นลูกหลานของคนไทย เราต้องร่วมมือร่วมใจรักภาษาไทย ให้เป็นมรดกและเอกลักษณ์ของชาติไทยสืบต่อไป คือแก่นแท้และหัวใจไทยทั้งชาติ คือศิลปศาสตร์แห่งศักดิ์ศรีที่สืบสาน คือลีลารำนำ คือคำกาล ประจักษ์จานค้านค่าคำว่าไทย วัฒนธรรมล้ำค่าศรัทธามั่น ร่วมสร้างสรรค์ส่งเสริมทุกสมัย เอกลักษณ์แห่งชาติประกาศไกล เกิดเป็นไทยให้รู้ค่าภาษาตน
ค่ะ